สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพริ้งเพชรยนต์นะคะในช่องของพริ้งเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่สีสวยคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวก่อนเป็นโฉม Minor Change นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ 1.5e ปี 2015 คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีน้ำตาลสวยๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 319,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพี่มาเลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 4356 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวก่อนเป็นโฉม minor change นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2019 แม็กขอบ 15 นะคะ ในแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2019 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะจะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงวุบอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ Vios ได้เป็นตัว E นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 4356 นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถสีสวยนะคะ ราคาถูกผ่อนสบายนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vios 1.5e นะคะ ปี 2015 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีน้ำตาลบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 319,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะพิงอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถที่สาขา 2 นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะเป็นสีดำนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ก็ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะคะ ได้เป็นแอนะล็อกนะคะ เกียร์ออโต้นะคะเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายสวยงามนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากเบาะใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายสีน้ำเงินสวยงามนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางพอสมควรนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีนี่เลยนะคะ ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำมาให้ นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เป็นกระเป๋าจิงโจ้มาใส่ของมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้คือออปชั่นครบเครื่องเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถราคาถูกผ่อนสบายอยู่นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ พิงมารีวิวแนะนำคันนี้ให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะบอดี้เดิมๆเลยนะคะ เบาะใหม่ๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มีการปรับสภาพในส่วนของด้านหน้า แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวกวีออสห้ามพลาดกันเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะน็อตเดิมไม่ขยับออกจากที่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ายางเดิมไม่เสื่อมสภาพไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ คุณลูกค้ามือจับจะได้เป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้บอดี้เดิมๆแน่นอน นะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถราคาถูกๆนะคะ แล้วก็บอดี้เดิมๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ
มาดูในส่วนของ
คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้นะคะ อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานถุงเครื่องมือต่างๆนะคะริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะยางนะคะ ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มาพร้อมกับไฟสองป้ายนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 4356 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ Vios คันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีสวยสีหายากด้วยนะคะ คุณลูกค้าสีนี้ได้เป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวพิมจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้าตามพิมมาเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่นะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางตัวน็อตนะคะ สติกเกอร์มอกรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง VVTi นะคะ ขนาดอยู่ที่1,500นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะคุณลูกค้าสังเกตกันชัดๆเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเดิมแท้จากโรงงานกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วัน เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ
ค่ะ
ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Vios นะคะ 1.5e ปี 2015 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 319,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ และพิงจะพาคุณลูกค้ามารีวิวอัปเดตรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ